ค่ะท่านผู้ชมวันนี้เนาะฝ้ายก็อยู่สวนเดิมเลยนะคะ เมื่อกี้เนาะแต่วันนี้เราจะมาอัดความแตกต่างระหว่างนางไหมและขุนศรีวิชัยนะคะ คือมันเป็นปัญหาที่หลาย ๆ ท่านสับสนเนาะเดี๋ยววันนี้ฝ้ายจะมาให้คุณพี่เขาอธิบายให้ฟังเนาะก็คือเจ้าของสวนเดิมเลยนะคะตรงโป่งตะเบ้านะคะ
ครับพี่
ก็คืออำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ถ้าใครสนใจเบบีแบบนี้นะคะนี่ค่ะฝ้ายก็มาซื้อแบบนี้ไปเลยนะคะ นี่เนาะนี่ค่ะ
อยู่หลังโรงเรียนโป่งตะเบ้าเลย
อ่าอยู่หลังโรงเรียนโป่งตะเบ้านะคะท่านผู้ชมเข้ามาลึกนิดนึงเนาะถ้าใครสนใจติดต่อได้ที่เบอร์อะไรคะพี่
เบอร์นกนกเบอร์นกเบอร์อะไรนะ
เบอร์โทรเบอร์อะไรนะคะศูนย์เก้าเก้าค่ะหนึ่งสองสี่ค่ะสี่แปดหกสาม
เบอร์นก โอ้เหี่ยวหมดแล้ว ตัวผู้ทั้ง
นะคะโอเค ติดต่อได้เลยนะคะอ่ะมันต่างกันยังไงคะพี่ระหว่างนางไหมกับขุนศรีวิชัยค่ะ
มันจะคุย อ่า แค่กระดูกพี่ดูกระดูกเฉยๆกระดูกเขาจะมันจะใกล้มันจะใกล้เคียงกันมากเลยพี่พี่ก็
ไม่นางไหมมันเหี่ยวจนน่ากลัว
คุณสี อันนี้นางไหม
เขา
อ๋ออันนี้อันนี้คือขุนศรีเหรอคะ
นางไหมก็ อันนี้นางไหมพี่
อ๋อสองต้นนี้คือนางไหมใช่ไหมคะ
นางไหมจะกระดูกแดงใช่ กระดูกกระดูกจะแดงแค่นั้นเอง
อ๋อ กระดูกก็คือนี่ใช่ไหมคะ ที่มันเป็นเส้นแบบนี้
ใช่ครับพี่ เส้นเส้นกระดูกจะแดง
มันจะเป็นสีแดงนะท่านผู้ชม
ใช่เนี่ยแดงหมดเลยพี่
แล้วถ้าเป็นขุนศรีวิชัยล่ะคะ
นี่แดง คุณสีกระดูกจะไม่กระดูกจะเขียว
อ๋อ มันจะไม่มีอะไรที่ออกมาเป็นสีแดงเลยใช่ไหมคะ
ครับผม ก็อาจจะมีบ้างเล็กน้อยแต่ว่าก็คือไม่ได้ชัดเหมือนนางไหมนางไหมถ้าโตขึ้นปุ๊บมันจะชัดเลยแดงมันจะชัดแต่ว่าคุณสีคือโตขึ้นไปก็จะจะเป็นแค่เนี้ยฮะจะมีแค่เนี้ย
อ๋อ อ๋อ จะเป็นแค่นี้นะคะจะไม่มีเส้นแดงเลยนะคะ
จะมีแค่เนี้ยแค่นั้นเอง ใช่ นางไหมจะมีเส้นแบบเนี้ยเนี่ยคือเส้นผ้าเส้นผ้ายาวแต่คุณสีจะไม่มีเส้นผ้ายาวมีก็บ้างเล็กน้อยปะปลายแต่ว่าก็ส่วนใหญ่จะหลักๆก็จะไม่มีแบบนี้คุณสี
นี่ค่ะท่านผู้ชม อ๋อ ค่ะ ก็คือจะไม่มีอะไรเลยนะท่านผู้ชุม
แยกแค่เนี้ยพี่ใช่ค ณสีถ้า
ถ้าโตใบแก่เต็มที่ใช่ไหมคะ
ดูแล้ว ใช่ก็มันก็เป็นแค่เนี้ยพี่ก็หยุดจะหยุดแค่นี้ใช่จะหยุดแค่นี้แหละ
เป็นแค่นี้นะคะ แต่บางใบก็อาจจะมีบ้างนิดหน่อยตรงนี้นะคะ
มีบ้างเล็กน้อยแต่ว่าไม่ได้แต่ว่านางไหมนี่จะไม่ทิ้งเส้นเลยก็คือเส้นเขาจะชัดมากเส้นเส้นตัวเนี้ยเส้น
อ๋อ ค่ะ
จะเป็นทุกทุกต้นแหละของนางไหมจะมีเส้นใช่เส้น
เป็นทุกต้นนะคะสองใบนั้นคือนางไหมนะคะท่านผู้ชม
นางไหมอ่ะนี่ก็นางไหม
นี่ก็นางไหมนะคะ
จะมีเส้น
เดี๋ยวค่ะ
จะมีเส้น
เนี่ยค่ะ จะเป็นเส้นแฉกออกไปสีแดงแบบนี้นะคะ
ใช่ คุณสีไม่มี
แต่ถ้าคุณสีไม่มีค่ะ เดี๋ยวฝ้ายเทียบกันให้ชัดๆเลยนะ นี่ค่ะ ฝั่งนี้นะคะ นางไหมนะ ใบเล็กกว่าคือนางไหมนะคะ ส่วนใบที่ใหญ่กว่าคือขุนศรีวิชัยนะคะ เอาจริงๆมันก็ง่ายมากเลยนะคะเนี่ยเนาะ
ง่ายพี่ง่ายง่าย
ง่ายมากๆเลยนะคะ
ใช่
โอเคเนาะ หลายๆท่านคงจะสับสนนะ จริงๆฝ้ายก็สับสนเหมือนกันนะคะ
ใช่ บางคนไปบอกบางคนไปฝ่ายบอกคุณศรีวิชัยบางคนก็ซื้อมาโดนหลอกเยอะเหมือนกันแต่ว่าจริงๆแล้วแยกง่ายๆคือแค่กระดูกเส้น
ค่ะ
ก็โดยรวมหลักๆแล้วมีบ้างแต่ว่าก็น้อยแต่ถ้านางไหมนี่โอกาสที่เส้นจะไม่มีคือไม่มีเลยมันมันจะต้องมีทุกมีตลอดใช่
ค่ะ อ๋อมันจะมีตลอดใช่ไหมคะ แล้วทีนี้ตอนเด็กๆมันต่างกันไหมคะพี่
ไม่ต่างพี่มันก็จะไม่มีของมันอย่างนี้ตั้งแต่เด็กเลย
อ๋อ
ไม่มีตั้งแต่เด็กเลยนางไหมก็คือจะเด็กออกมาก็จะมีของมันหมดเลยพี่
โอเคค่ะพี่
มีหมด
ก็ขอบคุณมากๆนะคะ
ครับพี่
ที่ให้ความรู้เนาะเกี่ยวกับบอนสีนางไหมแล้วก็ขุนศรีวิชัยนะคะ
ครับพี่
ขอบคุณนะคะพี่ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
<chuckles>